เอาเรื่องนี้น้องอยากให้เรามาเว้าให้ฟังว่าด้วยความที่ว่าเบอะบะของน้องว่าซั้นน้องนี่แยกแขกกับแยกฝรั่งบ่ออก ไปพ้อกันไปเที่ยวผับผับหนึ่งนี่แหละ ก็ไปกับกลุ่มหมู่ห้าหกคนแล้วก็ฝรั่งคือตอนแรกน้องเข้าใจว่าเป็นฝรั่งเดะฝรั่งผู้นี้ก็ไปสี่ห้าคนคือกัน เพิ่นก็เต้นใกล้กันน่ะนะเต้นดึงๆๆๆใกล้กันแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าก็เลยได้แลกเบอร์แลกนั่นกันก็เลยได้รู้จักกันบัดนี้ก็ผ่านมาสองมื้อผู้ชายก็เลยทักมาหาน้องน้องก็ตอบไป แล้วก็เขาเลยชวนน้องว่าอ่าออกมาออกมาหาอิหยังดื่มบ่สิได้รู้ทำความรู้จักกันนะน้องก็เลยไปบัดนี้จากนั้นก็ติดต่อมาติดต่อมาน้องก็ไปหาตลอดแต่ว่ายังบ่ได้มีหยังกันเดะจนมามื้อที่สี่น้องว่าก็เลยมีอิหยังกันเพราะว่าอ่าเจ้าของน่ะเข้าใจว่าเขาเป็นคนเยอรมันเดะเขาก็บอกว่าเขาเป็นเยอรมันอืมแล้วก็แต่ว่าน้องก็ว่าอยู่ว่าหน้าแบบว่าหน้าเขาหล่อเกินน่ะแหมเออบ่ได้คิดว่าเป็นแขกเป็นประเทศแขกเขาก็บอกว่าเขาลูกผสมจั่งซี้นะบัดนี้ เจ้าของก็หลังจากนั้นก็เขาบอกว่าเขาน่ะมา holiday สองอาทิตย์แล้วเขาจะกลับอีกสองอาทิตย์เขาจะกลับเขาก็เลยแบบว่าเขายังบ่มีแฟนเขาโสดเขาก็มองหาอยู่มองหาแบบผู้หญิงไทยเขาคิดว่าผู้หญิงไทยอะน่ารักน่าสนใจเออเขาก็ขอเป็นแฟนก็ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นำกันน้องก็ด้วยความที่ว่าน้องทำงานแบบว่านอกสถานที่น้องเป็นเซลส์แหมก็คือน้องก็เฮ็ดงานครึ่งมื้ออีกครึ่งมื้อคือเอาเวลามาให้เขาแล้วจากประมาณบ่ายสองน้องก็มาหาเขาก็ไปนั่นไปนี่จั่งซี้นะบัดนี้หลังจากอยู่นำกันประมาณสี่ห้ามื้ออืมที่ว่าเที่ยวนำกันอยู่กับน้องเขาก็เลยบอกว่าเขาจะไปกระบี่กับกลุ่มหมู่เขานี่ล่ะหมู่ที่พ้อกันในผับแล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวตอนฉันกลับอะเราจั่งไปเจอกันเด้อถ้าเธออยากเจอฉันน่ะแล้วค่อยมาเจอกันน้องก็โอเคระหว่างที่เขาไปกระบี่อะเขาก็ยังติดต่อน้องอยู่เดะแต่ว่าเขาก็จะตอบช้าอยู่ตอบช้าบ่ค่อยตอบว่าฟ้าวตอบฟ้าวตอบน้องก็เขาก็อธิบายให้น้องฟังว่าฉันมาฉันมาเที่ยวฉันบ่ได้ว่าต้องมานั่งตอบแชตผู้นั้นผู้นี้แต่ว่าน้องก็โอเคเพราะว่าเขาก็ยังโทรหาอยู่ยังยังติดต่อกันอยู่นี่นะเจ้าของก็เข้าใจอยู่ว่าเฮ้ยคนมันมา holiday เนาะสิให้มานั่งแต่ตอบแชตผู้หญิงคนหนึ่งคนหนึ่งแล้วซึ่งพ้อกันน่ะนะมันบ่แม่นเนาะเออก็ต้องเข้าใจมุมไผมุมมันอ้าวก็หลังจากเขาเที่ยวอยู่กระบี่สี่มื้อเขาเลยว่าเขาจะกลับแล้วเด้อแต่เขาจะมาอยู่เขาจะมาอยู่กรุงเทพเนี่ยสองมื้อแล้วเขาก็จะบินไปกับหมู่น้องก็เลยว่าเออมาเจอกันพอมาเจอกันมื้อนั้นน้องก็เลยค้างคืนอยู่นำเขาพอมื้อต่อมาเขาจะกลับเนาะ ก็น้องก็เลยถามอยู่ว่าหมู่เธออยู่ไสว่าหมู่ฉันน่ะจะไปพ้อกันอยู่สนามบินเลยเพราะว่าฉันน่ะคิดฮอดเธอฉันอยากมามาหาเธอก่อนก่อนฉันจะกลับ เจ้าของก็โอเคกับมื้อนั้นจะกลับเจ้าของก็ไปส่งเขาขับรถไปส่งเขาสนามบินก็ไปนั่งจับมือกันคุยกันเนาะเออถ้าเธอไปนู่นเธอจะติดต่อฉันบ่เธอจะยังคือเก่าบ่อันนี้ก็ว่าโอ๊ยฉันก็จะติดต่อเธอเหมือนเดิมฉันฮักเธอนั่นเธอเจ้าของก็ถ้าเธอถึงบ้านเธอเธอต้องแบบว่าส่งข้อความหาฉันนะเออเธอต้องส่งข้อความหาหาฉันนะเธออย่าหายไปนะอิหยังซี้นะเขาก็สัญญาเออ promise ก็แบบหัวซบกันนั่งอยู่สนามบินได้ว่าโอ๊ยยายน้ำตาแตกพาๆคิดฮอดเขาว่าซั้นเออแล้วเขาก็เป็นแบบว่าฝรั่งคนแรกของหนูเลยเดะว่าซั้นไปพ้ออันนั้นก็เป็นแบบว่าอืมเขาก็ take care ดี แต่ว่าเขาก็บ่ได้ให้บ่ได้ให้เงินให้หยังคือน้องก็บ่ได้สนใจนะเพราะว่ามันก็เพิ่งรู้จักกันเนาะบัดนี้ก็นั่งส่งเขาบินว่าไฟลต์เที่ยงคืนจะตีหนึ่งอะล่ะเขาเลยบอกน้องว่าให้น้องกลับก่อนซะอืมกลับก่อนซะเพราะว่าอ่าเขาบ่อยากเห็นเห็นน้องไห้จั่งซี้นะเพราะว่านางนั่งนางก็ไห้อึกๆๆๆนางคิดฮอดผู้บ่าวน้องเลยว่าบ่ฉันอยากส่งเธอฉันอยากแบบบ๊ายบายตอนเธอขึ้นบันไดเลื่อนไปแหมเออเขาก็เลยว่าบ่บ่เป็นหยังบ่ต้องมานี่ฉันน่ะเธอไปเลยเธอไปเลยเธอไปเลยบ่ต้องบ่ต้องมาอันนี้ฉันดอกว่าซั้นน้องก็ว่าอุ๊ยฉันขอส่งเธอฝรั่งก็ว่าอ่าเพิ่นก็บอกว่าที่รักอย่าเฮ็ดจั่งซี้ฉันแบบว่าฉันจะใจคอบ่ดีฉันอยากให้เธอเดี๋ยวเพราะว่าฉันจะเข้าไปหาหมู่ฉันเลยเอาฉันไปส่งเธอเพิ่นก็เลยไปส่งผู้สาวแล้วลงอันนั้นไปผู้สาวก็บ๊ายบายนั่นไปอ้าวเจ้าของก็แล้วไปบ่ได้หยังก็เขาเลยบอกว่าพอเขาถึงประเทศเขาน่ะเขาก็จะส่งข้อความมาหาเมื่อเขามีเน็ตอ้าวก็โอเคปึ๊บน้องก็ว่าตอนแลงๆก็คือฮอดกะเวลาประเทศเขาแหละเขาก็ส่งข้อความมาว่าเออเขาฮอดแล้วเด้อถึงถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วเออฉันคิดถึงเธอมากจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเออหวังว่าเธอคงสบายดีเดี๋ยวอีกห้าเดือนเราเจอกันจั่งซี้นะน้องก็เออซึมเศร้าอยู่น้องอะมีมีทาง ไอ จี มีหยังมี ไอ จี มีเฟซเนาะน้องก็ไถไปไถไปน้องไปเห็นน้องไปเห็นรูปผู้บ่าวเจ้าของนี่ขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเออเขาก็ถ่ายรูปลงแหมถ่ายเขาก็เพิ่งโพสต์เพิ่งหยังน้องก็ไล่เบิ่งไล่เบิ่งน้องก็เห็นว่าเขามีลูกเขามีอยู่กับผู้หญิงคนนี้หลายน้องก็เอ๊ะน้องส่งข้อความหาผู้ชายผู้ชายทันได้อ่านเดะน้องก็เลยใจร้อนน้องก็เลยทักข้อความไปหาผู้หญิงว่าอ่าแต่ว่าบ่บอกว่าเป็นเจ้าของไปทักว่าเธอเป็นไผจั่งซี้นะสวัสดีหยังซี้นะว่าเธอเป็นอิหยังกับผู้ชายคนนี้ บาดนี้ผู้หญิงผู้หญิงก็ประมาณว่าสามชั่วโมงผู้หญิงก็อ่าน เขาเลยบอกว่า อ๋อ คนนี้เป็นสามีฉัน เธอเป็นหยังซี้นะ เจ้าของนี่มาดยายหนูสั่นหนูสั่นหนูสั่นสั่นใจเต้นตึบๆๆๆหนูเลยบอกว่า หนูเลยทำท่าตัวว่าหนูอะเป็นว่าหมู่หนูอะคบกับผู้ชายคนนี้ หนูก็หนูก็ไล่ไปล่ะยายว่าเพิ่งมาเจอกัน ที่จริงมันเป็นหนูบ่แต่ว่าหนูทำท่าว่าบ่เป็นตัวหนู เป็นตัวหมู่หนูจั่งซี้นะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยบอกว่า เมียเขานี่ก็เลยบอกว่า ที่จริงอันนี้บ่แม่นฝรั่งเด้อ เธอเข้าใจผิด ผู้ชายคนนี้เป็นแขก เป็นคนตุรกี อืมบ่ได้เป็นฝรั่งเยอรมัน เป็นตุรกี เออ แล้วก็เขาก็อยู่เมืองไทยนี่แหละ เขาบ่ได้อยู่เมืองนอกดอกก็นางก็บอกว่า เออ เขาก็สิไปไปหั้นไปนี่ประจำแล้วก็มักสิมีผู้หญิงโทรมาหาจั่งซี้ตลอด แล้วก็คนนี้อะเมียเขานี่ได้ลูกนำกันอายุสองปีแล้วเดะ อืม แต่ว่าสิไปไสมาไสนี่ก็คือเขาก็ยังดูแลเมียดูแลลูกคือเก่า อ่า เมียเขาเนี่ยบอกว่า บอกจนขี้คร้านบอกเว้าจนขี้คร้านเว้า มันก็เฮ็ดคือเก่าคนมันเจ้าชู้คือนางก็ได้แต่ทำใจเพราะว่าจั่งใดแบบว่าผู้ชายคนนี้ก็ดูแลนางดีแหมกับลูกดีแหม อืม เขามีบ้านมีรถมีเงินเดือนให้เมียจั่งซี้แหม อืม เขาก็ดูแลดีก็เลยแบบว่ามึงปล่อยมันไป เพียงแต่ว่าอย่าเอาโรคเอาภัยมาติดฉันจั่งซี้ป้องกันอิหยังซี้นะ อืม บัดนี้นางก็เลยฝากว่าบอกน้องสาว อั่นเธอแหน่เด้อว่า อย่ามาคิดสิจริงจังกับผู้ชายจั่งซี้ดอก ฉันบ่ได้โกรธเดะยามผู้ใดทักมานี่ฉันจะบอกเลยว่าผัวฉันมันเป็นคนจั่งซี้ว่าซั้น แล้วก็จดทะเบียนกับฉันถูกต้องเลยว่าซั้นเออ ก็เลยแบบว่า ให้บอกน้องเธอซะว่าให้ตัดใจซะ มันบ่เอาผู้ใดจริงบ่แน่เธอให้ทักไปเลยว่า ไปบอกไปถามมันเลยว่า เนี่ย ฉันเห็นรูปเมียเธอกับลูกเธอแล้ว เธอสิแก้ตัวว่าจั่งใดว่าซั้นอืม เธอสิว่าจั่งใดว่าซั้นเอาให้มันเบิ่งเลยว่าซั้นเอาแชตให้เบิ่ง นางนั่นน่ะก็น้องนั่นก็เลยแคป เพราะว่าเมียเขาอนุญาตเลยแคปส่งไปผู้ชายแหม ผู้ชายก็เว้าแต่ว่า อ่า บอกว่าอิหยังว่า อ๋อ เธอรู้ความจริงแล้วติ อ่า ขอบคุณที่ว่ามิตรภาพดีๆของเราแล้วเขาก็บล็อกแหม เออส่ำนี้แหมน้องว่า มันบ่อธิบายหยังเลยมันเว้าส่ำนี้เลยว่าซั้นก็เลยว่าโอ๊ยเอามาเตือนใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อว่าซั้นเห็นผู้ใดหล่อๆนี่ก็อย่าแล่นไปนำเขาคือหนูโอ๊ยหนูละเจ็บแรงยายแบบว่า เป็น เป็น เป็นฝรั่งโอ๊ะบ่แม่นว่าซั้นเป็นแขกคนแรกเป็นแบบต่างชาติคนแรกที่หนูคบแล้วหนูก็มาเจอจั่งซี้ว่าซั้นก็เลยบอกว่าเอามาฝากเตือนทุกคนล่ะที่ว่า เห็นว่าหล่อๆเห็นว่าดีๆก็อย่าแล่นไปนำเขาหลายว่าซั้นว่า มันเจ็บใจแหมตอนนี้ก็ยังบ่พร้อมสิเปิดใจว่าจะไปคุย ตอนแรกข้อยบอกว่าอีหล่าโตก็ไปหาใหม่ในเว็บไปหาคุยเอาใหม่น้องเลยว่า ยายตอนนี้หนูยังบ่พร้อมมาสิเอาผู้ใดดอกว่าซั้นข้อยว่าเออเอาเอาตามซั้นล่ะ อืมงามๆน้องก็งามเดะข้อยเลยว่า งามอีหล่างามน่ะบ่เป็นตาสะออนดอกสะออนซุมวาสนาดีเนาะซั้นงามปานใดก็บ่ส่ำวาสนาเด้อเขาว่าจั่งซี้บางคนผู้ร้ายแต่ว่าเขาวาสนาดีเนาะแข่งวาสนามันแข่งยากเอาจ้ะฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ